ก็หลับปุ๋ยแบบนี้เลย จะเล่นน้ำยังไงนะเนี่ย ใครตื่นพอดีเลยอะ
อันนี้ที่ไปไหนครับ
น้ำแข็งลงไปปั่นเลยไหมครับ
ไม่เอาครับมันเสียงดังไปครับ
แล้วตกใจไหมครับเสียงดัง
ตกใจครับ
ตกใจครับไม่ชอบใช่ไหมครับ
ไม่ชอบครับ อาจารย์ตัวแล้ว
โอ้ หลังจากเด็กชายโฮมเล่นฮาร์เบอร์แลนด์เสร็จแล้ว ก็หลับปุ๋ยแบบนี้เลย จะเล่นน้ำยังไงนะเนี่ย ขอกฟรีเลย เรากลับมาถึงที่พักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดมาเล่นน้ำกันนะคะ เปลี่ยนชุดเตรียมว่ายน้ำแล้วรอเด็กชายโฮมอยู่ครับอาพันนอนกับป๊าได้ไหม ไม่ได้ ป้าของใครคะ ป้าของโอ ป้าของอาพัดด้วยได้ไหม ไม่ได้ อาพัดไม่ได้สักอย่างเลยอาม่าจะทำอะไรนะ
พ่อแมนจะไปแปลงร่างดูแลสาวๆเลยสาวก่อนนะพ่อ
If I could start the story from the end.
แป้ง
ว้าว เอาขับรถไปเลยลูก
เอาพ่อแมนลงเลยนะ
Telling me I'm winning. Oh, Marilyn, where have you been? I've been looking for a place within. Oh, this carousel is spinning me. I've been up and down through heaven and hell. Did I arrive too late? Did I make you wait? Now tell me where you've been and everything you've seen.
โดดกันสองคนไปไหม
หนึ่ง สอง สาม
นี่เราก็ขึ้นมาจากสระว่ายน้ำอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอตัวไปกินข้าวกินปูเหมือนเมื่อวานนะคะ อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะวันนี้รู้สึกเหนื่อยมาก เดี๋ยวจะไปกินแล้วก็กลับมานอนพักที่ห้องนะคะ เจอกันวันพรุ่งนี้นะ บ๊ายบาย สวัสดีเช้าวันที่ 3 ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงเช้านะ น้องโฮมยังไม่ตื่นเลย เราก็เลยตื่นมาแต่งหน้ารอนะคะ วันนี้กรีดตายาวมาก ยาวถึงดาวเสาร์เลยนะ มันมีคนตื่นพอดีเลยอะใครตื่นพอดีเลยอะสวัสดีครับมายังเหรอสวัสดีครับเพิ่งตื่นเหรอครับ วันนี้พี่เชฟทำอะไรให้กินคะ
อาพัดไม่สวย พี่เชฟทำอะไรครับบอกอาพัดสิ
ว้าวไข่แดงของใครเนี่ย
จะ ไข่แดงของออันนี้ที่ปั่นครับอันนี้ที่ปั่นอะไรครับ
เหรอครับ น้ำแข็งลงไปปั่นเลยไหมครับ
ไม่เอาครับมันเสียงดังไปครับ
ไม่ แล้วตกใจไหมครับเสียงดัง
ตกใจครับ
ตกใจครับไม่ชอบใช่ไหมครับ
ไม่ชอบครับก็คนเบาๆครับ
ของกงๆเบาๆเสียงเบาๆมันเป็นยังไงครับเสียงยังไงอ๋อถ้าเกิดเสียงดังๆแล้วครับมันจะเป็นยังไงครับ อ้าวไปแล้วเราไปกันยังครับ
ไปกันนะ
ไปกันครับบุมบี้ไปกันครับ
อร่อยไหมครับ อร่อยครับ
Cold-hearted as they come. You think I'm slowly.
โอ้ finish look วันนี้นะคะ เสร็จแล้วเราใส่เป็นเสื้อคอเซ็ตกับกางเกงขาสั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวคาเฟ่กัน ไปก่อนนะ บ๊ายบาย นี่เรามาแวะกินร้านอาหารป้ามนส้มตำรสเด็ดนะคะ ใครมาก็ลองแวะมาทานได้นะคะ เขาบอกว่าดือมากนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูอาหารกันว่าน่ากินแค่ไหน ไหนอากงให้ดูอะไรคะ
ตรงนู้นออกไปตรงนู้น
อันนี้เรียกว่าอะไรคะอากง
อันนี้หม่อนอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
เรียกว่าหม่อนแต่ไม่แน่ใจ
หม่อนนี่คือมัลเบอรี่ป่ะพี่พลอย
มันเหมือนเลยอ่ะมันเหมือนมัลเบอรี่เลยอ่ะ
แจ็คฟรุต
อันนั้นน่าจะฟูดลูกขนุน
ลูกบึ้ม
เขาอยากให้ป๊าป๊าอุ้ม ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแล้วนะคะ ก็คือสั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว อันที่แม่อู๊ดกับพี่พลอยบอกให้กินนะคะ ก็คือปูกระตอยอันนี้นะคะ ปูกระแนวพี่ตวงบอกว่าปูกระแนว ปูกระต่อย ปูกระต่อยเหมือนโดนต่อยอะค่ะ อันนี้นะคะ ปูหนูชิมนะคะ อร่อย
Too scared I'll fail. I wish that I could listen to the voice inside me, a voice that always says, give it a go, don't waste your time, 'cause you're running out. Give it a go.
แล้วก็มาโผล่กันที่คาเฟ่นะคะ วันนี้เราพามาที่ Summer House พัทยานะคะ เป็นคาเฟ่ริมทะเลก็จะมีทะเลให้น้องโฮมเล่นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปนะคะ แล้วก็แปะให้ดูว่ารูปที่ได้จากคาเฟ่นี้เป็นยังไง เดี๋ยวเราตามไปดูข้างในว่ามีอะไรทานบ้างนะคะ นี่ Summer House พัทยานะคะ เรากำลังจะเดินขึ้นไปดูชั้นบน น่ารักมากเลยอะสวยมากนะคะ เป็นคาเฟ่แบบ outdoor
Stressing out, we rely on our facade to help us out. And it's obvious now, finally.
เมื่อกี้นี้น้องซินถ่ายรูปให้นะคะ เป็นรูปกับพี่ตวงน่ารักไหม เดี๋ยวรอขนมมานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่ามีอะไรน่ากินบ้าง ตอนนี้เราก็ได้อาหารขนมมานะคะ ก็จะมีบลูฮาวายสตรอเบอรี่แล้วก็เป็นฮาวายชีสเค้ก ใช่ลูก สวัสดีครับ ครับอันนี้นะคะเป็นชีสเค้กเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะว่าอร่อยไหม
Out of my mind. We said goodbye.
I went outside, waited out in the cold, and there you were.
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ทานขนมที่คาเฟ่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขออนุญาตมาปิดคลิปเลย หวังว่าทุกคนจะชอบนะ กับความสนุกความป่วนความเฮฮาของเจ้าโฮมนะคะ เป็น Vlog 3 Day with น้องโฮมนะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำอะไรให้ดูใหม่ จะเจอกันค่ะ ขอตัวไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
อาจารย์ตัวแล้ว
โอ้